แต่ละเพจแต่ละช่องทางในโลกออนไลน์นะคะ เราต้องรู้วัตถุประสงค์ของการนำเสนอค่ะ คุณก็จะทำงานได้อย่างไม่สับสนและมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ วันนี้นะคะหลายๆคนมีเพจหลายเพจ มีสินค้าหลายสินค้าที่อยากจะนำเสนอขายนะคะ หลายๆคนก็เลือกที่จะเปิดเพจแยกไปแต่ละเพจนะคะ หรือบางคนก็อาจจะไปทำ channel อื่นเพิ่มด้วย เช่นช่อง YouTube ซึ่งจริงๆแล้วการที่เราทำงานเยอะๆเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้ผิดหรือไม่ได้มีอะไรที่เป็นมาตรฐานตายตัวนะคะ ว่าการที่เปิดเพจเยอะหรือเปิดเพจน้อย หรือการที่มีช่อง YouTube ด้วยมีเพจด้วยอะไรจะทำให้คุณประสบความสำเร็จ แต่สิ่งที่ต้องรู้แน่ๆเลยนั่นก็คือว่าทุกครั้งที่คุณเปิดเพจขึ้นมาเนี่ยคุณเองค่ะ มีบทบาทอะไรในเพจนี้ และคุณต้องการนำเสนออะไรต่อผู้คนนะคะที่จะมาติดตามเพจของคุณนะคะ อย่างจอยรินเองเนี่ยจอยรินก็มีหลายเพจเหมือนกันนะคะ มีเพจนี้ค่ะ นักขายสายออนไลน์ ซึ่งจอยรินเองก็อยากจะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการตลาดออนไลน์นะคะ เทคนิคต่างๆในการทำงานถูกไหมคะ รวมถึงการ flow การทำงานต่างๆ ในโลกออนไลน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพจอยรินมีประสบการณ์ตรงนี้มาเราก็อยากที่จะถ่ายทอดตรงนี้ออกไปในเพจนี้ ส่วนอีกเพจหนึ่งค่ะจอยรินก็เป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ อิสตรีไทย ซึ่งเป็นแบรนด์ที่เกี่ยวกับน้ำปรุงน้ำหอมไทยนะคะ ด้วยความเป็นคนไทยนะคะ เราทุกคนน่ะภูมิใจในความเป็นไทยของเรา และเราเองก็มีน้ำอบน้ำปรุงนะคะ ที่เกี่ยวกับผู้หญิง และเราก็จะเอามาทำตลาดในจุดนี้ ซึ่งจอยรินก็เลยสร้างแบรนด์อิสตรีไทยขึ้นมานะคะ ซึ่งก็จะมีน้ำอบน้ำปรุงไทยที่เป็นกลิ่น modern modern นะคะนำเสนออยู่ในเพจนี้ ซึ่งจอยรินใช้เทคนิคทางการตลาดทั้งหมดที่เกี่ยวกับออนไลน์นะ มาทำในเพจนี้นะคะ ใครจะไปติดตามก็ได้นะคะ <laughs> อิสตรีไทยนะคะ ในเรื่องของการนำเสนอเรื่องกลิ่นลงไปในเพจเนี่ยยังไงเพจมันไม่สามารถที่จะบอกได้อยู่แล้วว่ากลิ่นเป็นลักษณะไหน เราก็เลยต้องใช้การบรรยายนะ ใช้การบรรยายเหมือนที่เหมือนที่เห็นนี่นะคะว่ากลิ่นความทรงจำไม่เคยจางกลิ่นหอมของน้ำลอยดอกมะลิสมัยยังเด็กเห็นไหมคะ เราก็จะนึกถึงภาพน้ำหอมออกมาแล้ว และที่จอยรินพยายามบอกเสมอว่าการที่เราจะทำให้ Facebook ชอบ แล้วก็มีคนดูเยอะๆเนี่ยก็คือการที่ทำนำเสนอในรูปแบบของวิดีโอนั่นเอง ซึ่งจอยรินก็ใช้สิ่งที่จอยรินแนะนำทุกท่านเนี่ยมาทำในธุรกิจของตัวเองด้วยนะคะ ซึ่งก็นำเสนอเป็นรูปแบบของวิดีโอ รูปภาพนะคะ เราก็ต้องถ่ายให้มันสวยงามนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าให้น่าติดตามน่าน่าดูชมมากขึ้นนะ อันนี้ก็คือจะเป็นที่บอกว่าทุกคนแต่ละคนเนี่ยมีเพจหลายเพจก็จริง แต่ว่าเราต้องรู้ character ตัวเองนะ อย่างสมมุติว่าที่เราเห็นนะ ดาราอย่างเงี้ย อย่างตั๊กสิริพรอยู่ในรายการหนึ่งไมค์ปลดหนี้เสียงเขาก็ต้องเป็นแบบเศร้าๆถูกไหมคะเขามาอยู่ในรายการ The Masked Singer เขาก็มีความสีสันมีความคึกคื้นเห็นไหมทั้งๆที่ตัวเขาคนเดิมแต่ character เปลี่ยนไป ดังนั้นคุณจะต้องนะคะ คุณจะต้องรู้ว่าเพจเนี้ยคุณต้องมี character ยังไง อยากจะนำเสนออะไรให้ผู้ติดตามเห็น เพราะคนที่ติดตามเพจที่หนึ่ง เขาก็อาจจะไม่ติดตามเพจที่สองของคุณก็ได้นะคะ ดังนั้นคุณทำหลายเพจก็จริงแต่คุณต้องรู้ตัวตนของคุณว่าคุณจะนำเสนออะไรไปในทิศทางไหนแบบที่ตรงกับแผนการตลาดที่คุณกำลังทำอยู่ในโลกออนไลน์นะคะ วันนี้ก็มายกตัวอย่างแล้วก็มาแนะนำนะคะ เทคนิคที่บางคนเนี่ยเปิดหลายเพจมากเลย แต่ไม่มีอะไร active เลยสักเพจหนึ่งเพราะว่าไม่ทำต่อเนื่องนะ แล้วก็นะคะจรินเชื่อว่าหลายๆคนนะคะมีหลายเพจแต่ยังจัดการตรงจุดนี้ได้ไม่ลงตัวนะคะ ถ้าคุณสามารถที่จะวางคอนเซปต์ของเพจนะคะ แล้วก็วางตัวเองในแต่ละเพจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเนื้อหาเรื่องของการแต่งตัวเรื่องของน้ำเสียงการนำเสนอ mood and tone ในการนำเสนอนะคะ ก็จะทำให้คุณดูมีความแตกต่างในแต่ละเพจในแต่ละ character ของเพจของคุณนะคะ ดังนั้นเรามีหลายเพจได้ไม่ใช่เรื่องที่ผิดค่ะ แต่ว่าเราจะต้องดำเนินในแต่ละเพจให้มันเดินไปต่อเนื่องยังไงนั่นมากกว่าค่ะ ที่เป็นเรื่องที่เราจะต้องนั่งขบคิดและคุยกับตัวเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพจนะคะ นักขายสายออนไลน์ของจรินไว้นะคะ ก็จะมีเทคนิคดีๆมาแบ่งปัน วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ